โอเค สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าสมพิษมาหาเลาะป่าเลาะไปเลาะมา ก็เลยมาพ้อเห็ด ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เห็ดเผิ้งขาลาย ใส่บังดูเถาไป โอ้ alt, oder? Oder es geht für dich?
Noch geht.
Ja? โอเค พ่อใหญ่เราเลยเก็บเอา โอเค Warte. ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง โอเค ได้แล้วดอกหนึ่ง <laughs> เลาะต่อพี่น้อง อันนี้เลาะนำทาง <laughs> บ่อยากเข้าป่าแต่ว่าสิเข้าอยู่ มันบ่คันฮอดหม่องที่เคยเกิดนะคะพี่น้อง ถ้าย่างเลาะหม่องมันเกิด มันจั่งค่อยสิมีเห็ด โอ้ นี่เด้ดอก โอ้ย เด้ดอกนี่ เห็ดเหลืองค่ะพี่น้อง อันนี้ ใช่ละเด้ บ่เอาดอกค่ะดอกนี่ พ่อใหญ่ว่ามื้อนี้เอาแต่เห็ดเผิ้ง บ่ต้องเอาเห็ดอันอื่นว่าซั่น Messer ist da drin.
Ja.
หมาน้อยมาย่างป่า มาค่ะพี่น้อง เข้าป่าบัดนี้ เข้าป่าหาเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง ปกติอยู่แถวนี่มันสิมีเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ป้าสมพิษพาขมวนป่าอีกแล้วมื้อนี้ หาเห็ดซอยป้าแหน่เด้อจ้า จ้ะ มีบ่นี่ ปกตินี่ โอ้ สงสัยคนสิมาเก็บหลายแล้ว เพราะว่าป่านี่คนฮู้จักหลาย คนก็มาหลาย เพราะว่าป่ามันแปน บ่เป็นตาย้าน แล้วก็ป่าใหญ่ แต่ว่าเห็ดมันก็บ่ได้เกิดซุหม่องเด้ค่ะพี่น้อง หม่องใดมันเคยเกิดมันจั่งเกิด เกิดเป็นหย่อมๆ แหม นี่ก็ตั้งแต่ย่างมาบ่ทันเห็นจักดอก เห็นดอกเดียว ป่านี่บ่ค่อยโอเค มันคันฮอดยามที่ใดบุ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ป้าบ่เห็นดอก เห็นแต่ขวดเบียร์อะไรนี่ <laughs> ไผบ่มากินเบียร์ทิ้งไว้ ซุมมาหาเห็ดติ โอ้ย หกหลายป้าก็บ่อยากเข้าปานใด ป้าย่างออกไปดีกว่า เพราะว่าหกหลายกะแมงแหมจ้ะ ย้านแมง ไปเบิ่งหั้นจักหน่อย คันบ่มีเฮาก็เมือบ้านเนาะจ้ะ คิดซะว่ามาย่างเล่นนำป้า Sompit มีหม่องให้นั่งเล่นนำพี่น้องเห็นปะ ยามเมื่อยก็เซานั่งเมื่อย เขามาจ็อกกิ้งกัน Sag nicht. โอ้ พี่น้อง มันเห็ด เห็ดไข่ นี่พี่น้อง นี่เห็ดอีหยังนี่ ป้าบ่กล้าเก็บดอก บ่ฮู้จัก มาเบิ่งหม่องนี้จักหน่อย หม่องมันเคยมี มันมาผิดยามบุ มันบ่คันได้ออกจั่งใดบุ บ้านเพิ่นเก็บเบิดแล้ว บ้านป้านี่ลางเดือนฮอดเดือนอัน December พู้นเด้อพี่น้อง เดือนธันวาพู้นเด้อ บ้านอื่นหิมะเพิ่นตกจนว่า เขาเซาอยากกินแล้ว บ้านป้านี่ December ปีนั้น 2018 ป้ายังย่างไทยยังเก็บเห็ดอยู่ฮอดจนว่า นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดอันนั้นไหมเขาเอิ้นเห็ดหยัง โอ้เห็ดอีเหลืองเพิ่นเฒ่าแล้ว เห็ดอีเหลืองนี่ก็มีรสชาติขม อำลำ นึ่งกินกับแจ่วใส่นึ่งปลาแห้งแซ่บ พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดยา นี่ค่ะมันคือเป็นจั่งซี้ คือเห็ดหางนกยูง มันหันอัน โอ้งามจ้ะ เห็ดอีเหลียงดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นไงวะ เอาแต่เห็ดเผิงเด้อว่าซั่น หรือเบิ่งเห็นดอกเดียว เห็ดอื่นบ่เอาว่าซั่น <laughs> แสดงว่าเห็ดอีเหลืองมัน ทางพี่บ่คันเกิด เลยบ่เห็น มันกำลังสิออกพี่น้องเห็นบ่ นี่คือเสื้อมันนี่ เป็นคิ้วเลยนี่พี่น้องมึง ถ้ามาอาทิตย์หน้านี่ จึงสิเห็นเลยนี่ เพียปาด ออกเป็นคิ้วมาเพีย นี่แหละเห็ดอีเหลียง Das hier ist gelbe Pilze, aber erst nächste Woche. ออกเป็นคิ้วเลย แต่ว่า บ่ทันได้ใหญ่ กินบ่ได้ ค่ะพี่น้องมื้อนี้คือสิบ่ได้กินดอกป้านี่ ป้า sompit พา หมุนย่างโดนแล้ว พี่น้อง ป้าเฮาเมือบ้าน บ่ได้ดอกจ้า โอเคค่ะพี่น้องจ้า ป้ากะพาย่างเล่น พอถ่ายคลิป พอได้เว้านำพี่นำน้องซื่อๆดอก เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ